ดูพี่อยู่นะ
จริงเหรอ
ค่ะ แม่บ้านสวิตใช่ไหม
อุ้ยจริง <laughs> อุ้ยดีใจ
หนูก็ไม่กล้าพูด
ไก่ มันน่ากินมากยั่วๆ <laughs> พี่ปั้น
ให้คน ไม่ครับ
เฮ้ย
ใช่วังเขาอยู่ใส
เออ อ่ะทุกคนทายนะคะว่าตอนนี้นกปั้นอยู่ที่ไหน อ่ะพร้อมเฉลยเฮียง หนึ่งสองสามเฉลยเย้ <laughs> เราอยู่ที่บ้านชะอำนะคะ โอ้บรรยากาศวันนี้นะคะร้อนมาก เดี๋ยวให้เบิ่งต้นไม้ ซื้อต้นมะม่วงวะ ไปไปปลูกไปกินเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมาดูต้นไม้เพื่อที่จะไปปลูกที่บ้านเนาะเพราะว่า หน้าบ้านมันแดดแรงมากเลยนะคะก็เลยว่าอยากจะได้ต้นไม้สักต้น เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าวันนี้เราจะได้ต้นอะไร มันดาวไว้
มีหอดชมพู่อยากกินอ่ะ ไหน
ต้นไงวะพี่วะ
นี่มันนี่เบิ่งชมพู่เพิ่น
ไผ่ เออ
อีบักม่วง
น่ะ ชอบปลูกที่นี่
เดินเดินเดินจนทั่วสวนแล้วค่ะ ไม่มีต้นไหนที่พอจะได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปอีกสวนกันค่ะ
ขึ้นรถมาแล้วนะคะไม่ได้ อุ้ยนั่นไงสวยมากไม้ล้อมน่ะ เดี๋ยวเราจะแวะร้านนี้ด้วย ตามหาต้นไม้
เนี่ยเหรอ แวะก่อนไหม
ค่ะเรากลับรถแล้วก็แวะตรงนี้ด้วย
เออเพราะว่ามัน ตรงนี้ก็มี
เออนี่มันเป็นต้นต้นเล็กๆใช่
เล็กใช่ไหมเล็กนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูไม้ล้อมนะคะไปลงที่หน้าบ้าน เห็นแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าร้านไหนมันน่าจะมีเนาะขับรถตามหา สังเกตแล้ว
เอา
ย่างยัง ต้นนี้งามทางต้นนี้ยังรู้น้องเกม
จะขายกกแปะ
โอ้ยหายไปทั้งขุดเลยน้องเกมสวยแน่ เมืองหมากันหนาแล้วตุ้งลงตุ้งลงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว น่าจะมีต้นแสงจันทร์ น้องเกดแล้วไม่ได้ถ่ายน้องเกด น้องเกดยะ น้อง <laughs> ลูกน้องย่างตามสองตัว <laughs> มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมึง ลูกน้องย่างตาม <laughs> ต้นจิกน้ำใช่ไหมเหมือนเคยเห็นอยู่นะในเน็ตแต่ว่าไม่เคยไม่เคยเห็นต้นจริงมันเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
จ้ะ เนี่ยพี่นี่ก็จิกน้ำให้ดูตรงนี้
ไหน
ตรงนี้ก็สวยค่ะ
จิกน้ำอันนี้ต้นอะไรคะ
แล้วแต่เราชอบฟอร์มไหนพี่
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เนี่ยจิกน้ำค่ะ
อันนี้จิกน้ำเหรอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วรากมันจะทำลายบ้านไหม
ไม่ทำลายค่ะรากแก้วเขาโดนตัดไปแล้ว
ไม่เนาะ จริงไหม
มันก็จะเหลือแต่รากเล็กๆแบบเนี้ย
อือฮึ
ที่มันจะไปแต่มันไปไม่เยอะ
จิกน้ำสวยมากต้นเนี้ย ไม่โกหกใช่ไหม
ค่ะไม่โกหกเลย
<laughs> ไอ้หลานไทย
หนูจะบอกนะที่ทำลายบ้านอ่ะจะเป็นหูกระจง น่ากลัว
แต่พื้นที่เราไม่ได้เยอะไง
จ้ะอันนี้หนูเข้าใจอันเนี้ยเขาปลูกปลูกข้างบ้านกันเยอะพวกจิกน้ำนะ
ได้เลย จิกน้ำ
จ้ะ อันนี้ก็จิกน้ำ
ต้นไหนคะ
หนุนที่ฟอร์มเตี้ยๆเผื่อชอบ
เตี้ยแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เผื่อชอบฟอร์มเต็มแบบเตี้ยอันนี้แบบสูงหน่อยนึง
อืม
แล้วก็แบบนี้ใหญ่เลยจิกน้ำแบบเนี้ยพี่ ตัวนี้จะใหญ่เลย
อืมต้นใหญ่
จ้ะ
อย่างเงี้ยเท่าไหร่คะ ใหญ่เลยค่ะ
อ่า ต้นต้นต้นนี้เหรอคะ
ใช่
ต้นนี้ห้าหมื่นค่ะ
แล้วอันนั้นต้นอะไรคะ
ต้นนั้นต้นแจงค่ะ
ต้นแจง
ค่ะ
น่าจะแพงเนาะ
แจง
แพง
ก็อยู่ราคาประมาณแปดหมื่น
แล้วอันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นว่าแม่น้ำโขง
บ้านมัน แต่มันว่ามันน่าจะชอนชัยเนาะ
อ่าถ้าทีนี้ไม่ชอนใครเลยพี่เหมือนว่าเราไปตัดรากแก้วเข้ามาแล้ว มันก็จะไปที่รากเล็กๆอะพี่ อันนี้คือน้ำมันเลยจ้ะคือน้ำในคลองไม่สวย
อย่างนี้ต้นเท่าไหร่
ต้องซื้อต้นเลยอะ ได้นะ ใช่ ถ้าแบบนี้ก็สี่หมื่นแปด ฟอร์มฟอร์มสวยเท่ากันเลยพี่เนี่ย เนี่ย
เท่ากันคือเหมือนกัน
อ่าฟอร์มแบบนี้หายากนะ ฟอร์มแบบนี้แบบเนี้ยหายาก
สรุป เลือกต้นนี้ ลีลาวดี ดอกขาวมันสวยดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
สวยค่ะพี่
มันมีร่มด้วยเนาะ
ร่มเดี๋ยวมันจะแผ่เต็มเลยพี่ใบจะเยอะ
อืม
และลูกขายเนี่ยไม่แพง
นี่ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวขอ
ร้านลุงโลดไม้งาม
ขออนุญาตแนะนำร้านหน่อยเราทำ YouTube
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อ่าร้านอยู่ หมู่บ้านหนองจันติดถนนเพชรเกษมค่ะ นิคมเขาใหญ่
นิคมเขาใหญ่ถ้าใครสนใจนะคะใครที่ติดตามนิดอยู่เพราะว่ามี
ค่ะ
เอฟ ซี ชอบติดตามแล้วก็เวลาไปกินอะไรลูกเอ่อเอฟซีก็ตามไป
อ่าหนูเหมือนเคยดู เคยดูพี่อยู่นะ
จริงเหรอ
ค่ะ แม่บ้านสวิตใช่ไหม
อุ้ยจริง
ค่ะ หนูก็ไม่กล้าพูด
<laughs> อุ้ยดีใจ
หนูก็ดูแบบ
ดีใจ
ผ่านๆมั่งดูอะไร
จริงเหรอ
จ้ะหนูดูเยอะ
ดีใจมากเลย
อะไรค่ะ
ค่ะ
ว่าพี่เขาเปิด YouTube อยู่
ทำทำช่อง YouTube ค่ะแล้วน้องบอกว่าติดตามอยู่เคยดูอยู่ดีใจมากเลย
เคยเคยดูอยู่
ของพี่ ทำอะไร
ช่อง YouTube ค่ะ
เขาไม่ได้ไปเก็บเห็ด
ใช
แม่ชอบดูเก็บเห็ด
่ ใช่ค่ะมีเก็บเห็ดมีเก็บผัก
เก็บ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเก็บเห็ดฉันก็ดู
แล้วก็ ใช่
แม่
นะฉัน
ใช่ไหม
เนี่ยดู ตลอด
ตัวเลยแหละเก็บเห็ดอะ
ไอ้เก็บเห็ดเก็บ
จริงเหรอ
เก็บทุกเห็ด
ของของพี่ช่องอะไร
อ่า Nittaya อะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
แม่บ้าน
อ่า Nittaya carving แม่บ้านสวีท
งอ
ใช
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว่เข้าไปดูมั่ง
หนูก็คุ้นๆหน้าคุ้นแต่
ใช่ไหม
แม่บ้านสวิต
ว่าหนูก็ไม่กล้าถาม
ที่ไหนได้ถ้าใครจะมานะคะแนะนำเลยแล้วก็ร้านเนี้ยต้นไม้เยอะมาก
เพราะว่าฉันชอบฉันชอบดูเก็บเห็ดมากเลย
ใช่ไหมพอดีกับ
แฟนบอกว่า เออเก็บทั้งคืนเลยนะแม่
เปิดให้หลานดูหมดเก็บเห็ด
ฉันเนี่ยตัวเก็บเห็ดเลยแหละ
ใช่ไหมบ้านเรามันไม่ค่อยได้ไปเก็บเห็ดเก็บอะไรเนาะเราอยู่ในเมืองอะเนาะใช
ไม่มีอะพี่บ้านบ้านเราไม่มีฉันชอบ
่
แล้วเห็ดอีสานที่ก็กินได้ด้วย แม่ผัวนะชอบว่าจะเปิดโทรทัศน์จอละห้าสิบ
อ๋อ
ห้าสิบนิ้วไง
ดูเก็บเห็ด
ก็ ดูเก็บเห็ด ตอนนั้นเราไปผ่าตัดมาดูเก็บเห็ดทั้ง
สวย
ทั้งนั่นเลยดูเก็บเห็ด
สวยพี่ตัวเนี้ย
สวยเนาะ
จ้ะ
ต้น
สวยหายากพี่
ตอนแรกว่าชอบต้นนี้แต่ว่ากลัวมันไม่ค่อยนี่
เดี๋ยวก็อ๋อมันเป็นแผลน้อยไม่เป็นไรแบบนั้นเดี๋ยวมันกลืนมันหมดเลย
กลัวมันแบบไม่
อุ้ยขายแปดพันนี่ขายถูกนะพี่แล้วหายาก
ชอบต้นเนี่ย จริง
ว่ามันจะใหญ่ในขนาดเนี้ยจ้ะ
แปดพันเองทุกคนต้นใหญ่มาก
จากคนละต้นใหญ่
หาหายากสีข้าวว่า
สรุปเลือก สรุปเลือกต้นนี้
เอาต้นนั้นเอาไปปลูกเมื่อไหร่อะพรุ่งนี้
ต้นนี้ พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
อ่า
สะดวกวันไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่บ้าน
เอาขอไอ้นั่น
เรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ต้นลีลาวดีมาหนึ่งต้นมาเจอ เอฟ ซี ดีใจมากเลยแล้วก็เจ้าของสวนนะคะใจดีมากค่ะใครสนใจก็มาซื้อกันนะมีต้นไม้ ไม้ล้อมเยอะมากเลยค่ะแล้วก็เขาดูแลดีมากเลยนะคะป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านไป หาซื้ออะไรมาทำกินคิดว่าจะไปตลาดซื้อกุ้งมาย่างที่บ้านริมริมสระว่ายน้ำ ไปไปค่ะ เนี่ยนะคะทุกคน เรามากันที่ตลาดชะอำตลาดสดนะคะเดี๋ยวไปดูหมึกดูกุ้งกัน
นั่นดิร้านเล็กทะเล
เออ บรรยากาศยามเย็นๆค่ะทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะ ทำปิ้งย่างกัน ริมสระนั่นเอง นี่คือมือปิ้งของเรา แม่นบ่ มือย่าง ให้เบิ่งเต้าโชว์ เอฟ ซี ทุกคนนะเต้าเขาไปสื่อมาหานี้อ่ะ เอาเต้าให้พี่น้องเบิ่งนะเด้อ รีวิวเตาหน่อยนี่ เตาน้อยน่ารัก ราคาห้าร้อยห้าสิบนะคะ เตานี้ ซื้อโคกหินมา เดี๋ยวเราจะนั่ง ตำน้ำพริกริมสระว่ายน้ำของเรา แล้วก็มีตะแกรงเตาน้อย เตานี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลย นี่แล้วก็มีเตาน้อยแล้วก็จะ มีถ่านด้วย บรรยากาศตอนเย็นๆ ย่างน่ารักเลย น่ารักน่ารักเบิ้งไปปั่นแม่มา
อืม
อย่างริมหาดของเรา สระว่ายน้ำของเรานี่แหละ
เขาเข้าไปหาไปไหนคนมันไหล
แมน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนเยอะมากที่ชะอำรถติดเลยนะคะ ได้ผักอะไรมาคะ
ได้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ชื่อผักค่ะ
ไม่รู้ชื่อผัก พริก พริกขี้หนูสวน มะนาว ต้นหอมผักชีนะคะ
ผักเกษตร
ผักกระเฉด ยังไปใส่
อย่าเอาของลงไว้
น้องเกดยังเกาะ
ฮะ
น้องเกดว่ายังเกาะ
แต่เป็นคนดัง
เออ คนดัง
ดังไฟบ่ติด
<laughs> เอาคนดังลองเบิ้ง
เอ้ยแกะบ่ได้
เอาเผ็ดบ่บ่เผ็ดแห้งเนาะ
มาเผ็ดเลย
เผ็ดหน่อยเนาะ ใส่กระเทียมน้ำ ตำน้ำพริกสไตล์ขี้เกียจ
เกลียดเดิน
โอ้อันนี้สอนนะแล้วละได้ในป้านี่ อืมเอาลงไปสักทีหนึ่ง แนวแสบใส่ลายแสบลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อย
ว่าว่าทำ ใส่ลงไปเลยน้ำปลา เอาลืมใส่อันนี้ ลืมใส่หลากผักชี ไป แนวสิแสบ
กุ้งไข่
ไฟแล้วไฟลุกแล้ว อืมมันไกลๆไหนกินเนาะ
ไข่ เราซื้อมาทั้งเบิดจักบาท
ก็รู้คือกัน
เราไปกินร้านอาหารสิบ่
โลหนึ่งสองร้อยแปดสิบ
เราไปกินร้านอาหารสิบ่เบิดพันซะบ่
หลายปะนี่เนาะ ตัวใหญ่มากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราบ้านไหนใส่หอม เดี๋ยวมันจะซอยใส่ มันเก็ตซิมเฮียง
ชิมแล้ว
แสบบ่
พอดี
พอดีแสบเนาะ
เอาหอมเพื่ออยู่ใส่
หอมกันนันเดมันในหลางมาละ นี่กุ้งเผาของเรา กับบรรยากาศ บ้านเรานะคะ
ไม่มีทะเลเขาก็ใส่สระว่ายน้ำ
อืม เราไม่ได้กินริมเลแต่เรากิน <laughs> ริมสระว่ายน้ำของเรา
มันคือละอย่างเลี้ยวแถะ
อืมแต่มันไฟลุกดิมีคนดั้งดั้งให้
คนดัง
ได้กินเพราะคนดัง พร้อมแล้วกุ้งของเรา อืมอืมเอาอย่างแค่นี้ก่อนเนาะ มันมันสิหลายเกินไป
อันนี้
อืม ขอบคุณค่ะ
อันมึกลงกัน
แตงโมหมึกลอกก่อนลูก มันสิหลายโพด อืม อันนี้หมึกลวก เดี๋ยวจะชิม เอ้ยน้ำลายไหล จิ้ม ตัวถั่วแม่ อืม ตัวพี่น้องคุณ อ๋อแซ่บบ่ น้ำลายไหลอืมอยากให้ทุกคนได้กิน อืม อืม
อืม
อืมจอดเลย บรรยากาศ อืม
ไฟบ่ติด
อืม
ไฟมันดับดับพิบพิบดับดับพิบ
อ่ะให้เบิ่งไกลๆอืมมันน่ากินมากยั่วๆใครดูตอนดึก หิวแน่ๆอืมอืม แบบเลย จะพักผ่อน อืม บรรยากาศยามเย็น น้ำลำไย อืม อร่อยมาก บรรยากาศที่บ้านที่ทะเลก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ จริงๆนี่ตัดคลิปแล้ว ช่วงที่มาถึงนะคะ แต่ว่าบังเอิญไปกดลบนะคะ กดผิดกดถูกเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย